สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ Nokeang ด้วยจ้าสิมาสอน มองแม่มาสอนดอกมาเล่าเกี่ยวกับการทิ้งขยะ อ่ะพูดไทยแล้วกันเนาะคนอื่นเขาก็จะได้รู้เรื่องก็จะมีไออีสานแทรกๆมานะจ๊ะ แล้วก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการทิ้งขยะเนาะวันนี้จะไปทิ้งขยะไม่ใช่อะไรหรอกก็เลยมาทำคอนเทนต์ถ้าไอ้นี่อยู่แอมทางเหนือ ประเทศนอร์เวย์อยู่ Bodø ก็มีการทิ้งขยะแบบอ่ะมา อันนี้ก็มีขยะกับข้าวเขาจะแยกขยะนะนี่มีขยะกับข้าวอันนี้ก็คือเต็มพอดีเราก็จะมัด เนี่ยอันนี้คือถุงถุงที่ใช้ทิ้ง ขยะอาหาร ก็จะเป็นถุงแบบนี้ทิ้งขยะอาหารจะทิ้งมั่วซั่วไม่ได้นะจ๊ะ
ขยะอาหาร ทางที่จัดเก็บเขาก็จะนำไป
แล้วก็มีอันนี้ขยะทั่วไปอันนี้ก็ขยะทั่วไป
ทำเป็นดินเพื่อเอาไว้ปลูกต้นไม้นะคะ
แล้วก็จะมีพวกขวด พวกขยะขวดกระป๋องก็เต็มพอดี
ขวดแก้วและกระป๋อง ต่างๆก็
แล้วก็มี
ล้างน้ำนะคะ
ขยะ
ให้สะอาดหน่อยแล้วก็ค่อยทิ้งลงถังนะคะ
พลาสติก นี่พลาสติกอันนี้ก็
จะได้นำกลับมารีไซเคิลใหม่ได้ค่ะ
อ่ะเต็มพอดี ก็เอาไปทิ้งกัน พลาสติกนี่จะเป็นพลาสติกสะอาดนะ ถ้ามันสกปรกหรือว่ามันเปื้อนเปื้อนอะไรเงี้ย ก็ให้ ให้เอาไปเออเขาเรียกอะไรอะ ภาษาไทย
แยกนี่ค่ะ
อ่าไม่ใช่ล้างน้ำไหม อ่าล้างน้ำให้มันสะอาดหน่อยอะเพราะว่าเขาจะเป็นแบบ พลาสติกก็คือต้องเป็นขยะสะอาด เป็นพลาสติกที่สะอาดไม่สกปรก
เพื่อจะได้รีไซเคิลนะคะแล้วก็เอานำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ
ถ้าพลาสติกสกปรกก็คือ ทิ้งขยะทั่วไปได้ นี่ไป เดี๋ยวจะไปพาพาไปดูที่ทิ้งขยะกัน มามามาอาตากล้องตามมาจ้า แค่เล่นทำงานไม่สะอาดเลยแค่เล่นเนี่ยอย่างเนี้ย อืม
แอบบ่น เครื่องดูดฝุ่น robot ซะหน่อยแหม
ครบหมดแล้วเนาะ วาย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  วันนี้อากาศแย่หน่อยหนึ่ง หน่อยไหม เยอะเลยแหละ
เปียกอะ
อืม เฮ้ยแต่จะไปซื้อของอยู่ใส่รองเท้าธรรมดาก่อนก็ได้ จะไปซื้อของอยู่ มา ทิ้งขยะกัน ตากล้องตั้งใจมากเลยนะ <laughs> มีตากล้องส่วนตัวแล้วนะคะ เออ มาเนี่ย อันนี้ ส่วนมากทุกบ้านก็จะมีนะคะ เป็นถัง อันนี้ อันนี้ฝาสีน้ำตาล เป็นขยะอาหาร อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาจะบอกอย่างนี้ตัวหนังสืออย่างเงี้ย บางจังหวัดก็จะเป็นเขียนอย่างอื่น แต่ส่วนมากถ้าเป็นเครื่องหมายคำถามนี่คือ ขยะที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำขยะอะไรอ่ะ เราก็ทิ้งไปเป็นขยะทั่วไป แล้วก็ ฝา อันนี้เพิ่งมาใหม่ ฝาสี สีอะไรอะ สีอะไรอะ
ฟ้าเขียว
เขียว ฟ้าฟ้าเขียวเขียว จะเป็นขยะ ไอเนี่ย พวกไอกระป๋อง แล้วก็พวกไอ พวกกระป๋องทั้งหลาย พวกอะไรอีกอะ เรียกอะไร พวกขวดเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมเล็ก
ขวดแก้ว
ขวดแก้ว เออ นี่ การที่ลูกทิ้งขยะก็จะประมาณนี้ ปนกันไปหมด แต่ก็ยังดีที่เขาแยกให้อยู่นะ แล้วก็เนี่ย พวกไอ เขาเรียกอะไรอะ เมนทอนอะเขาเรียกอะไรอะ ภาษาไทย อลูมิเนียม <laughs> ใช่ อลูมิเนียมอ่อนๆเนี้ยก็ทิ้งได้ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้ทิ้งไปแล้วก่อน ทิ้งไปขยะ อืม เอาไกลๆหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวจะเวียนหัวนะจ๊ะ มือใหม่ครั้งแรกใช่ไหม แต่กล้องเนี่ย แล้วก็เป็นขยะพลาสติกเนี่ย เขาจะมีถุงพลาสติกให้โดยเฉพาะนะ ว่าเนี่ย เนี่ย ไปความเลย เอามา เอามา เอามา
ปกติรถเก็บขยะจะมาเก็บขยะทุกวันอังคาร เราก็จะดูตามตารางนะคะว่าวันอังคารนี้เขาจะมาเก็บขยะอะไร เราก็จะเอาขยะนั้นออกมาตั้งหน้าบ้านนะคะ
ติวันอังคารเนี่ยมันจะมีทิ้งขยะ แล้วก็นี่เห็นปะ ไอ้ที่ถังสีฟ้าๆปกติจะเอามาทิ้งตรงนี้นะ ขยะเป็นพวก ไอ้กระดาษอะแต่ว่าวันนี้ เราเอาไปทิ้งที่ที่ไอ้จัดเก็บขยะเลย
อ่ากระดาษก็ทิ้งฟรีดูคนที่นี่มีระเบียบวินัยพากันมาทิ้งขยะ ทิ้งฟรีแต่ถ้าเป็นขยะทั่วไปต้องเสียตังค์ชั่งน้ำหนักนู่นตรงนู้นนู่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 นเขาก็จะขับรถไปแล้วก็จะชั่งน้ำหนักแล้วก็เสียอย่างต่ำก็ประมาณสองร้อยโครนมั้งถ้าจะทิ้งขยะทั่วไปพวกโซฟาพวกอะไร ถ้าเป็นพวกเหล็กพวกอะไรเงี้ยทิ้งฟรีนะคะเหล็ก เหล็ก ทิ้งฟรีแต่คนที่นี่ก็จะมีระเบียบวินัยคือมาทิ้งขยะเองเขาจะไม่ทิ้งมั่วซั่วเพราะจะโดนปรับ นี่อันนี้เป็นพวกขวดอะไรเนี่ยจักรยานพวกเหล็ก อันนี้เป็นพลาสติกพวกพลาสติกก็ทิ้งฟรี ยกเว้นขยะทั่วไป
เตาไฟฟ้าใช้ที่ในร้านขายของอะมันแตกต้องเอามาทิ้ง ฮัลโหล พวกขยะไฟฟ้าก็เอาให้เขาไปเขาก็จะแยกอยู่ข้างในนู่น ปกติตากล้องจะช่วย <laughs> แต่วันนี้เขาไปเป็นตากล้อง
สบาย
โอ้ใช้งานเรานี่หว่า อันนี้เป็นพวกกระดาษนะจ๊ะ อันนี้กระดาษ กระดาษบางๆแต่อันนี้จะเป็นพวกลัง กล่องใหญ่ๆ อันนี้คือทิ้งฟรีนะคะ ดูรถนะนะจ๊ะตากล้องจ้ะ <laughs> หันมาโครงนะจ๊ะ
ขยะแต่ละอย่างจะมีป้ายแขวนไว้บอกชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็สามารถถามพนักงานที่ทำงานตรงนั้นได้เลยว่าทิ้งตรงไหนได้ค่ะ ที่คัดแยกขยะตรงนี้ บูเด้อ เปิด ทำการจากวันจันทร์ถึงวันเสาร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึง สองทุ่ม ส่วนวันเสาร์เปิดเที่ยงจนถึง สี่โมงเย็นค่ะ
รีบ บอกเขาแล้วว่าให้เขามาช่วยยกไอ้ไฟหน่อยรถมานะจ๊ะ
จะเห็นว่ามีรถขับขึ้นมาทิ้งขยะเรื่อยๆนะคะ คนที่นี่เขาจะมีระเบียบวินัยในการทิ้งขยะมาก
โอ้ย
สอยสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เยอะอยู่นะขวดที่ใช้นี่ในร้านอ่ะ
นกแต้แต้บินข้ามเครือบักฮะ คันไผที่อยู่ประเทศนอร์เวย์และอยากถิ้มขยะ ถิ้มบ่ถูกที่ถูกทาง กะสิโดนปรับเด้อจ้า จั่งซี้กะว่าสอย
แล้วคงไม่มาช่วยเราแล้วแหละเละหมดเอง มา
ไม่แล้ว
ยกเองเขาไปช่วยถืออ่ะไม่เป็นไรยกเอง
เป็นไป
อย่าร่วงนะจ๊ะอันนี้เป็น นี่เขาจะมีแยกขยะขยะไฟฟ้า ไป ไปเสร็จแล้วภารกิจทิ้งขยะวันนี้ของเรา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ทาแต่แป้งมาโอเคสวัสดีค่ะ